สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องเกษตรช่างทำนะครับ วันนี้ผมก็จะพามา เก็บหญ้านะครับ ตีโรตารี่นะครับแปลงมันสำปะหลังนะครับ ก็ส่วนหนึ่งผมก็ตีไปแล้วครับนี่ครับ ผมก็เลยพาเพื่อนๆมาดูนะครับ หญ้าก็ขึ้นเยอะครับ ตอนนี้ช่วงนี้หน้าฝนครับหญ้าขึ้นไวมากนะครับ ก็ เลยมาต้องมาตี ใช้โรตารี่นะครับ ในการตีพรวนดินก่อนนะครับ สับหญ้า ให้หญ้ามัน ละเอียดก่อนนะครับ เพื่อจะได้ใช้ผานสีนะครับ ไถสาดขึ้นโคนนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ เข้าไปเลยนะครับ ก็เลย ต้องมาใช้โรตารี่ก่อนนะครับ เพราะว่าหญ้าขึ้นเยอะเลยครับ อันนี้คือตีไปแล้วนะครับ หญ้ารกมากครับ เดี๋ยวผมมาพามาดูหญ้าในร่องที่ยังไม่ตีนะครับ นี่ครับร่องนี้ก็ยังไม่ผ่านการ ตีนะครับหญ้าก็ ขึ้นตรงกลางร่องครับ ส่วนตรง ริมร่องผมก็ ตอนแรกผมใช้ผาน เจ้าโรตารี่นี่แหละครับ ติดผานเสริมนะครับ มา ไถดึงลงนะครับ ดึงลงไว้ตรงกลาง ก็ดึงลงไว้นานแล้วครับ หา คนงานไม่ได้สักทีนะครับ ในการเก็บหญ้าตรงแถวมันนะครับ ก็ เพิ่งได้คนงานมานะครับ แล้วก็มาเก็บเสร็จแล้วนะครับ ก็เลย วันนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็เลย ต้องมาตีโรตารี่นะครับ ตรงกลางนะครับ เพื่อจะได้ สาดดินขึ้นไปนะครับ สาดดินขึ้นโคนนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปพร้อมนะครับ โดยใช้เจ้าผานสีนะครับ ในการ สาดขึ้นแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ <coughs> วันนี้ผมก็ใช้โรตารี่ตัวนี้ครับ โรตารี่ที่ติดผานเสริมนะครับ แต่ผมใช้ แต่ผมเอาใบออกนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูครับนี่ครับ ผมก็เอาใบออกนะครับ เอาใบเจ้าผานเสริมออกนะครับ เหลือแค่ตัวกระทู้นะครับ เอาไว้ติดไว้เฉยๆนะครับ หรือเพื่อนๆจะเอากระทู้ออกไปเลยก็ได้ครับ สามารถถอดออกได้นะครับ เจ้าตัวผานเสริมนะครับ แต่ผมขี้เกียจถอดแล้วก็ใส่กลับไปกลับมาครับ ผมเลยใช้ เอาแค่ใบออกครับ ส่วนตัวดุมผานที่ติดกับกระทู้ครับ ก็สามารถใช้เป็นสกีได้เหมือนกันครับ ในการเกี่ยหญ้านะครับ นิดๆหน่อยๆครับ อย่างเงี้ยครับ ก็ดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาดู การพรวนหญ้าครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ที่พรวนไปแล้วนะครับ นะครับที่ พรวนไปแล้วนะครับมันก็ จะสับไม่หมดนะครับ ก็สับขาดมั่งเหลือมั่งนะครับ มันก็จะไม่หมด ซะทีเดียวครับอาจจะไม่ตายด้วยครับเพราะว่าดินมีความชื้นแล้วก็ฝนอาจจะตกด้วยช่วงบ่ายครับ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำครับ หาแรงงานยากนะครับถ้าดีนะครับที่ เราปลูกแบบใช้รถเข้าร่องได้นะครับถ้าปลูกแบบ ใช้แรงงานในการดายหญ้าอย่างเดียวนี่ผมว่า แย่เลยนะครับสำหรับหน้าฝนแบบนี้นะครับหญ้าขึ้นเยอะขึ้นเร็วมากนะครับ ก็ดีที่มีเจ้ารถ ไถเล็กนะครับ แล้วก็ ปลูกแบบเข้าร่องได้นะครับ เพื่อนๆที่กำลัง จะปลูกนะครับก็ ลองวิธีนี้ดูก็ได้ครับประหยัดแรงงานครับ ผม หมดค่า แรงงานแค่แปลงหนึ่งก็ไม่กี่บาทแล้วครับ <coughs> โดยส่วนใหญ่แล้วผมก็จะใช้ เจ้า รถไถนะครับ ในการทำรุ่นนะครับใส่ปุ๋ยอะไรต่างๆนะครับ ยกล่องผมก็ใช้เจ้า รถไถเล็กนี่แหละครับ ยกล่องทำรุ่นนะครับ ใส่ปุ๋ย คือจบเลยครับ เจ้ารถไถเล็กคันเดียวจบนะครับ มันนี่ก็อายุ กี่เดือนแล้ววะจุ๋ม
มีนาคือเมษา
เมษา พฤษภามิถุนากรกฎา ก็อายุ3 เดือนกว่าแล้วครับ มันก็ปลูกมา ในแปลงเดียวกันนะครับปลูกมา สามทีครับ คือปลูกรอบแรกต้นมันไม่พอครับ ปลูกรอบที่2ก็ไม่พอ เอามาแซมอีกก็ไม่พอ นะครับก็มันก็จะสูงไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ครับ อย่างฝั่งนู้นก็จะสูงกว่าแล้วก็ฝั่งนี้ก็ค่อนข้างจะเตี้ยครับ แต่ก็ ยังดูได้ครับยังพอดูได้นะครับเพราะว่าอยู่ช่วงหน้าฝนนะครับ มันก็จะไม่ค่อยขาดน้ำนะครับ ส่วนใบก็เห็นมีหงิกๆบ้างครับอย่างนี้ครับ จะเป็นพวก เพี้ยอะไรเพี้ยต่างๆนะครับลงนะครับ ก็มีหยิกไปเยอะอยู่เหมือนกันครับ แต่วันนี้ครับ หลักๆเลยก็จะพามาดูการตีโรตารี่นะครับ ก็ไม่ได้พูดเรื่องการทำมัน สักเท่าไหร่นะครับแต่จะมาดูการทำรุ่นนะครับว่า ทำแบบรถเข้าร่องได้ครับมันสะดวกดีครับ เพื่อนๆคนไหนที่หาแรงงานไม่ได้ครับก็แล้วมีรถไถเล็กครับก็ลองแบบนี้ดูครับ เรื่องต้นทุนนะครับลดลงไปเยอะครับ ลงไปเยอะกว่าครึ่งนะครับ ต้นทุนนะครับแล้วก็ เวลาในการทำงานนะครับสั้นลงครับประหยัด แปลงแค่นี้ครับประมาณเนื้อที่ประมาณ3 ไร่นะครับ ใช้เวลาไม่ถึง ครึ่งชั่วโมงนะครับในการตีโรตารี่นะครับ เต็มที่เลยผมให้ครึ่งชั่วโมงครับ ในการตีโรตารี่ครับแล้วก็เสร็จ เดี๋ยวก็มาเอาผานสี่สาดขึ้นโคนนะครับ พอหญ้ามัน แห้งๆหน่อยครับ ก็เอาผานสี่สาดขึ้นไปเลย ครับ ก็มันก็จะได้สวยครับเดี๋ยวตอนสาดผานสี่ผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงครับ ว่า สาดแล้วมันจะขึ้นสวยสวยไหมนะครับ ตอนนี้ก็ ดูเจ้าโรตารี่ไปก่อนครับในการพรวนนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่สงสัยนะครับก็สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเข้ามาถามได้ครับว่า สงสัยเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับก็ลอง คอมเมนต์เข้ามาคุยกันดูนะครับ แลกเปลี่ยนแชร์ความรู้กันนะครับเกี่ยวกับการทำมันสำปะหลังนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เก่งแล้วก็อย่าลืมแชร์ความ รู้มาแบ่งๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมาดูการตีโรตารี่ครับ ก็เห็นเพื่อนๆหลายคนแล้วครับที่ใช้โรตารี่ในการพรวนนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลองดูแปลงของผมบ้างนะครับทำกันแบบนี้ครับแล้วก็ ผลงาน จะออกมายังไงบ้างแล้วคอยติดตามดูว่าหัวมันนะครับจะเป็นยังไงนะครับ จริงๆแล้วไถบ่อยครับมันก็ไม่ค่อยดีหรอกครับเพราะว่ามันจะตัดรากนะครับ แต่มันก็ลดการใช้แรงงานนะครับเยอะนะครับ พูดยาวแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
จะให้ดูความแตกต่างนะคะ ร่องที่ยังไม่ได้ตีโรตารี่นะคะ อันนี้ร่องนี้เราตีเสร็จแล้วนะคะ ตีเสร็จแล้ว ตีเสร็จแล้วมันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ พอเราตีเสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัวผานสีนะคะ ไถดิน สาดเข้าเกาะเข้าต้นมันนะคะ แล้วก็ พร้อมกับใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าร่องใหม่แล้วนะคะ มาปักร่องใหม่แล้วนะคะ ให้ดูความแตกต่างนะคะร่องนั้นยังไม่ได้ตีนะคะ ระหว่างร่องเนี้ยที่ตีแล้วนะคะ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ มันก็สะอาดอยู่มันก็สะอาดใช้ได้นะคะ ข้างหน้า นะคะ ยังไม่ได้ตี นะคะร่องที่ยังไม่ได้ตีหญ้าก็จะ รกนะคะ อันนี้ร่องที่ตีแล้วสับหญ้านะคะสับหญ้า พอสับหญ้าเสร็จนะคะเราก็จะใช้ผานสีไถกบค่ะไถกบโคนต้นมันนะคะพร้อมกับใส่ปุ๋ยไปเลยนะคะ มันเราก็อายุ3 เดือนแล้วนะคะ3 เดือน อาจจะมีสูงมีต่ำบ้างนะคะเพราะว่า พันธุ์มัน ในการปลูกไม่พอนะคะ เลยมีสูงมีต่ำบ้างค่ะ โอเคนะคะเกือบจะสุดร่องแล้วค่ะ โอเคนะคะกำลังจะสุดร่องแล้วนะคะ เดี๋ยวสุดร่องจะให้ดูความแตกต่างของร่องมันที่ยังไม่ ได้ตีโรตารี่นะคะยังไม่ได้สับหญ้านะคะ โอเคค่ะสุดร่องแล้วนะคะ เนี่ยค่ะร่องที่ยังไม่ได้ตีนะคะ ร่องที่ยังไม่ได้สับหญ้ามัน ร่องนี้เรา สับแล้ว ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ก็สวยอยู่ค่ะ
ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยดีนะครับ ใช้เวลาก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับเศษๆนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ จะขอจบคลิป แล้วก็ลาเพื่อนๆนะครับ ไว้แค่นี้นะครับ ขอลาไปก่อนกับเจ้า B2420 นะครับติด โรตารี่นะครับพรวนดิน เก็บหญ้านะครับในไร่มันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ